แต่วันวานการบินคือความฝัน ปัจจุบันใครใครก็บินได้ คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไก พาเราไปฟากฟ้าน่าชื่นชม แม้เป็นเด็กเล็กอยู่เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ครูสั่งสอนค่อยสั่งสม พอเติบโตเก่งกล้าปัญญาคม จึงลอยลมบินเล่นเป็นความจริง
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูธิดาก็มีบทกลอนเพราะๆมาฝากนักเรียนอีกแล้วนะคะ บทกลอนที่นักเรียนฟังไปนั้น เป็นส่วนหนึ่งในเนื้อหาเรื่อง ความฝันเป็นจริงได้นะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทบทวนเรื่องนี้กันนะคะ เรามาทบทวนเนื้อหาในบทเรียนที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความฝันเป็นจริงได้ คืนหนึ่ง เวหาฝันว่าตนเองติดปีกและบินได้ เวหาบินไปไกลถึงภูเขาสุพรรณบรรพต เวหาก็ได้พบกับพระฤาษีตนหนึ่ง นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ จึงน้อมไหว้ด้วยความเคารพ และพูดคุยกัน พระฤาษีจึงถามว่าระหว่างทางเวหาได้พบกับอะไรบ้าง เวหาจึงเล่าให้พระฤาษีฟังว่าในระหว่างบินมานั้นได้เจอกับแม่น้ำสองสายที่มาบรรจบกันจนเป็นทะเลกว้าง แต่เวหาก็ไม่กลัวว่าจะตกลงไปเลย เพราะมั่นใจว่าตนเองสามารถบินผ่านไปได้ และเวหาก็ยังได้บินผ่านภูเขาไฟที่กำลังปะทุเสียงดังสนั่นเลย เหมือนกับเสียงมังกรคำราม เวหารู้สึกกลัวมาก จึงร่อนลงที่ศาลาพระฤาษี พระฤาษีจึงสอนเวหาว่า เมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็จะเสื่อมถอยลง เวหาจึงเล่าความฝันนี้ให้กับพ่อฟัง พ่อบอกว่า เพราะเวหาฝันอยากเป็นนักบิน เวหาจึงฝันว่าบินได้นั่นเอง วันหนึ่งพ่อพาเวหาไปที่สนามบินของชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย เวหารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเครื่องบินและเครื่องร่อนแบบต่างๆ พ่อจึงท่องบทกลอนที่เขียนไว้ให้เวหาฟัง ซึ่งบทกลอนบทนี้นะคะ ก็คือบทเดียวกับที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ฟัง ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทบทวนบทเรียนนั่นเอง บทกลอนมีอยู่ว่า แต่วันวานการบินคือความฝัน ปัจจุบันใครๆก็บินได้ คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไก พาเราไปฟากฟ้าน่าชื่นชม แม้เป็นเด็กเล็กอยู่เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ครูสั่งสอนค่อยสะสม พอเติบโตเก่งกล้าปัญญาคม จึงลอยลมบินเล่นเป็นความจริง บทกลอนบทนี้ก็สอนเราว่าในตอนที่เราเป็นเด็กๆนั้นให้เราหมั่นศึกษาหาความรู้ไว้นะคะ พ่อแม่คุณครูสอนก็ให้จำไว้ เมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่เรามีความรู้เราก็สามารถทำให้ความฝันของเราเป็นจริงได้นั่นเองนะคะ เวหาจึงคิดว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องเป็นนักบินให้ได้ นั่นก็คือความฝันของเวหานะคะ แล้วความฝันของเด็กๆล่ะคะ เด็กๆทุกคนมีความฝันใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนฝันอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ นักเรียนก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ แล้วนักเรียนก็จะทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงได้นะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ ความมุ่งมั่นตั้งใจ รู้จักใฝ่รู้ และมีความเชื่อมั่นในตัวเอง จะทำให้สิ่งที่ฝันไว้เป็นจริงได้ เด็กๆทุกคนควรจะมีความฝันเป็นของตัวเองนะคะ เมื่อนักเรียนมีความฝันแล้ว นักเรียนก็ต้องตั้งใจทำความฝันนั้นให้เป็นจริงให้ได้นะคะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหน้า 65 นะคะ ข้อที่ 4 5 และ 6 นะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อนะคะ เรามาดูคำถามข้อแรกกันก่อนนะคะ คำถามมีอยู่ว่า นักเรียนได้ข้อคิดอะไร จากข้อความต่อไปนี้ เมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็เสื่อมถอย แนวคำตอบของครูนะคะ จากข้อความนี้ก็ให้เราคิดได้ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความมั่นใจเนี่ย เราก็จะทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรากลัวมันก็จะทำให้ความมั่นใจของเราหายไป แล้วเราก็จะทำสิ่งต่างๆไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ ก็ตอบประมาณนี้นะคะ ถ้านักเรียนคิดเหมือนคุณครูก็สามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ มาดูคำถามข้อต่อไปคือข้อที่ 5 กันบ้างนะคะคำถามมีอยู่ว่าบทกลอนที่พ่อท่องให้เวหาฟังให้ข้อคิดที่จะทำความฝันให้เป็นจริงได้อย่างไรนักเรียนคิดว่าคำตอบคืออะไรคะนักเรียนยังจำที่คุณครูสรุปให้ฟังได้ไหมคะแนวคำตอบของครูก็คือในบทกลอนนี้นะคะก็ให้ข้อคิดว่าเมื่อเราเป็นเด็กเราต้องหมั่นขยันเรียนก่อนใช่ไหมคะแล้วเมื่อโตขึ้นเรามีความรู้เราก็จะทำความฝันให้เป็นจริงได้นั่นเองนะคะนักเรียนก็ตอบประมาณนี้นะคะมาดูคำถามข้อสุดท้ายในวันนี้นะคะก็คือข้อที่ 6 นั่นเองนะคะคำถามมีอยู่ว่านักเรียนคิดว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรและจะทำอย่างไรให้เป็นไปได้ตามที่หวังสำหรับคำตอบในข้อนี้นะคะก็อาจจะมีความหลากหลายนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีความฝันที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใครอยากเป็นอะไรนักเรียนก็เขียนตามใจนักเรียนได้เลยนะคะเช่นบางคนก็อาจจะอยากบอกว่าหนูอยากเป็นหมอค่ะหนูอยากเป็นคุณครูค่ะหนูอยากเป็นพยาบาลหรืออยากเป็นพ่อค้าอยากทำธุรกิจอันนี้ก็แล้วแต่ความฝันของนักเรียนเลยนะคะแต่เขาบอกว่าจะทำอย่างไรให้เป็นไปได้ตามหวังด้วยนะสินักเรียนจะตอบยังไงคะนักเรียนจะทำความฝันให้เป็นจริงได้เนี่ยนักเรียนก็จะต้องขยันเรียนหนังสือใช่ไหมคะมีความรับผิดชอบขยันและอดทนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ที่ถามว่าอยากเป็นอะไรนักเรียนก็เขียนคำตอบของตัวเองไปไม่เหมือนกับของครูหรือของคนอื่นนะคะแล้วแต่นักเรียนแต่สิ่งที่น่าจะเหมือนกันก็คือทำยังไงให้เป็นไปตามฝันใช่ไหมคะตามที่หวังก็ต้องตั้งใจเรียนนั่นเองใช่ไหมคะก็เขียนประมาณที่คุณครูตอบไว้เป็นแนวนี้ก็ได้นะคะนักเรียนและสำหรับในวันนี้คุณครูก็ขอให้ความฝันของเด็กๆทุกคนที่น่ารักของครูเนี่ยเป็นความจริงขึ้นมาให้ได้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนบ๊ายบายค่ะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ